สวัสดีครับกับผมกับผมบวกลูกตกทุ่ง ผมวันตุนี้จุดโกมาเล่นกับจุด เล่นหมดแข่งกันแล้วมันก็น่าเบื่อมากด้วยแวะ ต่อไปไอวิน ไปเลยไอวินไอมิไอวินมอเตอร์ไซค์ มาเลยดิครับวินมอเตอร์ไซค์ ผมเป็นสายธนูนะชอบธนูมากเลย ชอบสายธนูเพราะว่ามันอะไรมันรู้สึกแบบ เย้แค่ มึงกลับไปก่อนเลยไป
คือเสียงพูดกับเสียงร้องมันมันมันใกล้เคียงกันนะ
โอ้ โอเค
ถือว่าแล้วก็
มาแล้วโหยิโคตรไวเลย
จับจังหวะได้ก็ร้องไปได้ถึงแบบถึงบางคำแบบ
ยิโคตรไวเลยว่ะไปลุย ไปลุยอีลุมตีไอวินเลย ไอวินมึงทำอะไรกับลูกน้องกู ทำอะไรกับลูกน้องกูมึงทำอะไร ไอวินมึงต้องตายวินมึงต้องตายให้หมดไอวิน โอ้ วินเร็วเร็วดิ อย่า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 ทำครับโอ๊ย ไอพวกนี้สร้างนักสร้างมาก่อนเลยอ่ะ มา กูอยู่ตรงนี้เลยทุกคนไปรอเลย
คนต่อมาครับนักร้องปริศนาหมายเลขสี่ลิปซิงครับ
อืม เรียบร้อยแล้วไอ้วินมึงตายเลยมึงไม่ควรต้องกลัว ช่างแม่งเถอะ ชนะแล้วโอ้โหอย่างง่ายเลยครับเออ โคตรง่าย